ทุกวันนี้เราคงบอกได้ว่าเราอยู่โดยปราศจากมือถือไม่ได้แน่นอน มือถือกลายเป็นสิ่งจำเป็นไปซะแล้ว แต่บ่อยครั้งที่มือถือแบตหมดในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ คำแนะนำประหยัดพลังงานมือถืออันดับ 6 คือการรับสัญญาณที่ถูกต้อง เมลานี่ต้องโทรศัพท์สายด่วนถึงแม่ของเธอ แต่เธอก็ใช้มือบังเสารับสัญญาณ กรณีดังกล่าวจะทำให้ใช้พลังงานมากขึ้น เพราะโทรศัพท์ต้องใช้พลังงานในการเชื่อมต่อกับคลื่นมากขึ้น กรณีที่อาจเกิดขึ้นแบบเดียวกันได้ก็คือการเก็บมือถือไว้ในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อ และสิ่งที่ขัดขวางการรับคลื่นเช่นเดียวกันก็คือ จอมอนิเตอร์และจอโทรทัศน์ เพราะอุปกรณ์เหล่านี้จะปล่อยคลื่นไฟฟ้าและคลื่นแม่เหล็กออกมา แต่หากว่าคลื่นโทรศัพท์หรือคลื่นมอนิเตอร์ไม่ทับซ้อนกันก็ไม่เป็นปัญหา หากว่าวางมือถือไว้ใกล้จอคอมพิวเตอร์มากๆ มือถือจะต้องใช้พลังงานมากในการหาคลื่น เนื่องจากคลื่นจากจอและจากมือถือรบกวนกันนั่นเอง ซึ่งการรบกวนกันของคลื่นทั้งสองจะทำให้หน้าจอไม่เสถียร และมือถือก็เสียพลังงานจากแบตมากขึ้น คำแนะนำคือให้วางมือถือห่างจากจอคอมพิวเตอร์หรือจอโทรทัศน์ การประหยัดพลังงานอันดับที่ 5 นี้ทำได้แม้กระทั่งตอนเรานอน คริสเตียนไม่ได้รอรับโทรศัพท์จากใคร แต่ว่าเขาก็ต้องการที่จะใช้โทรศัพท์เป็นนาฬิกา ตรงนี้ยังไงยังไงก็ห้ามโทรศัพท์อยู่แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยต้องปล่อยให้โทรศัพท์ได้พักเสียบ้าง โดยการเอาซิมการ์ดออก เพราะซิมการ์ดใช้พลังงานจากแบตอยู่เสมอนั่นเอง แต่เขาก็ยังเปิดมือถือใช้เป็นนาฬิกากับฟัง MP3 ได้อยู่ โดยทั่วไปมือถือของเราจะพยายามเชื่อมต่อสัญญาณกับเสาโครงข่ายที่อยู่ใกล้ที่สุดตลอดเวลา ซึ่งหากว่ามีเสาโครงข่ายอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณแน่นอน ดังนั้นมือถือที่เปิดรับสัญญาณบนเครื่องบินจะเสียพลังงานมาก เพราะถ้ามือถือขาดการเชื่อมต่อสัญญาณ มันก็จะพยายามเชื่อมต่อสัญญาณอยู่เรื่อยๆนั่นเอง หากว่าเราปิดการเชื่อมต่อสัญญาณแล้ว มือถือของเราก็ไม่ต้องเสียพลังงานในการหาคลื่นสัญญาณนั่นเอง ประหยัดพลังงานโดยไม่จำเป็นต้องปิดมือถือ หากใครไม่ต้องการปิดการรับสัญญาณ ก็ควรจะตั้งระบบมือถือให้อยู่ในระบบประหยัดพลังงานหรือ Standby และนี่คือข้อแนะนำของเราให้มือถือได้พักบ้าง โดยการปิดการรับสัญญาณหรือตั้งระบบ Standby เอาไว้ อันดับ 4 วิธีการประหยัดพลังงานต้องไม่ปิดเปิดเครื่องบ่อย เบลานี่คิดอยู่ว่าเธอควรจะปิดมือถือดีหรือไม่เพราะตอนนี้เธอไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ เธอคิดว่าน่าจะเป็นการประหยัดพลังงานที่ดี แต่โปรดระวัง หากเราปิดเปิดมือถือบ่อยๆ จะทำให้เสียพลังงานโดยไม่จำเป็น เพราะถ้าเปิดมือถือ มือถือก็จะหาคลื่นสัญญาณ โหลดข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานทั้งสิ้น การปิดมือถือจะเป็นการประหยัดพลังงานก็ต่อเมื่อต้องปิดมือถือตั้งแต่2 ชั่วโมงเป็นต้นไป ข้อแนะนำของเราคืออย่าปิดเปิดมือถือบ่อย อันดับ 3 ของการประหยัดพลังงานคืออุณหภูมิที่เหมาะสม ระหว่างที่คริสเตียนรอที่จะเจอกับเมลานี่อยู่ เขายังมีเวลาเหลือจึงไปหาชากาแฟดื่มซะหน่อย แต่เขาต้องระมัดระวังหน่อยว่าจะวางมือถือตรงไหนดี เพราะหากว่าแบตมือถือสัมผัสกับอากาศที่ร้อนหรือเย็นมากๆ จะทำอันตรายกับแบตได้ จนถึงขั้นพังเลยทีเดียว กรณีที่แบตร้อนมากๆ ก็จะเกิดอันตรายขึ้นได้ เนื่องจากขั้วไฟฟ้าจะชำรุด ทำให้การชาร์จแบตครั้งต่อไปของเราทำให้มีลิเธียมไอออนน้อย ซึ่งมันจำเป็นสำหรับการไหลของกระแสไฟฟ้านั่นเอง แต่ถ้าหากว่ามือถือสัมผัสกับความเย็นมากๆ จะทำให้น้ำกรดในแบตเตอรี่เหนียวขึ้น แรงต้านจะเพิ่มขึ้น อนุมูลที่ได้รับพลังงานจะเคลื่อนที่ได้ช้าลง ดังนั้นสมรรถภาพจะลดลงไปด้วย ในหน้าร้อนก็อย่าลืมมือถือไว้ในรถนะคะ และในหน้าหนาวก็อย่าเอามือถือไปวางบนเครื่องทำความร้อน อุณหภูมิที่เหมาะสมกับมือถือที่สุดก็คือประมาณ 15-25 องศาเซลเซียส ข้อแนะนำของเราคืออย่าให้มือถือสัมผัสกับอากาศที่ร้อนหรือเย็นมากๆค่ะ อันดับ2ของการประหยัดพลังงานมือถือก็คือการเลือกเครือข่ายที่ถูกต้อง คริสเตียนต้องรีบแล้วล่ะ เพราะเมลานี่ส่ง SMS มาแล้ว แต่คริสเตียนเจออะไรบางอย่างในเมนูมือถือ นั่นก็คือระบบเครือข่ายคู่ ซึ่งมือถือสมัยใหม่ในปัจจุบันใช้ระบบนี้กันหมด ซึ่งเป็นระบบที่จะหาสัญญาณ GSM และระบบ UMTS อย่างหลังนี้คนยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ระบบ UMTS เป็นระบบที่มีฟังก์ชันมากมาย และจัดเป็นอัตราส่วนของข้อมูลที่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวีในมือถือ หรือการโทรศัพท์เห็นหน้าเป็นต้น แต่สำหรับฟังก์ชันพื้นฐานเช่นการโทรศัพท์ การส่ง SMS MMS มีแค่ระบบ GSM ก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นใช้ระบบ UMTS หากว่าเราปิดการรับสัญญาณ UMTS จะทำให้มือถือหาสัญญาณของ GSM อย่างเดียว ซึ่งจะทำให้ประหยัดพลังงานมาก ดังนั้นอันดับ2ของการประหยัดพลังงานก็คือการเลือกเครือข่ายที่ถูกต้อง ข้อแนะนำก็คือเลือกใช้เครือข่ายเพียงระบบเดียวก็ประหยัดพลังงานได้ และสำหรับอันดับหนึ่งของการประหยัดพลังงานมือถือก็คือ การหยุดเล่นเกมบนมือถือนั่นเอง เมลานี่กำลังรอโทรศัพท์ของคริสเตียนอยู่ รอไปก็เบื่อไป เล่นเกมบนมือถือดีกว่าแต่การเล่นเกมบนมือถือจะทำให้มือถือใช้พลังงานมาก สิ่งที่กินพลังงานมากที่สุดบนมือถือก็คือ การให้แสงสว่างบนหน้าจอ และการใช้พลังงานมากอีกอย่างก็คือการเปิดระบบสั่น ดังนั้นหากเราหยุดการใส่ภาพสีสันสวยๆบนหน้าจอหรือหยุดเล่นเกม ก็จะทำให้เราประหยัดพลังงานได้ แย่แล้ว แบตมือถือของเมลานี่ใกล้จะหมดเต็มที ข้อแนะนำก็คือ อย่าใช้ฟังก์ชันที่ต้องการทำให้หน้าจอของมือถือทำงานหนัก หวุดหวิดทีเดียว แต่เพราะคำแนะนำของเราทำให้สุดท้ายเมลานี่กับคริสเตียนก็พบกันจนได้